กับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ วันนี้ผมอยู่กับ Massive 77 คนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวอองลีนะครับ อองลี ตัวใหม่นะครับ109นะครับว่า เก่งแค่ไหนนะครับ ก็ตัวนี้ผมดวงดีมากนะ ผมเปิดได้มาจาก 3,000 เพชรนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัด รูปขึ้นให้ดูอีกทีนึงนะครับ ก็คลิปตามนี้เลยครับ เราก็หลังจากที่เราดูคลิปเปิดแพ็กกันมาแล้วนะครับ เราก็จะมาดูกันว่าอองลีตัวนี้เนี่ยค่าพลังเนี่ยเทน30นะครับ อัพทุกอย่าง meta ตันหมดเนี่ย จะมีค่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะความเร็วอยู่ที่177เลยครับ นี่ครับความเร็ว177มีพลังการยิงถึง154เลยครับแล้วก็การส่งบอลเนี่ย132นะครับแล้วก็การเลี้ยงบอล167นะครับแล้วก็สภาพร่างกายเนี่ย112นะครับ ค่าพลังนี่ค่าไส้ในนี่ก็ speed ต้น speed ปลายนี่เท่าๆกันนะครับ การยิงการจบสกอร์นี่ก็ถือว่าคมเลยครับตัวนี้คมเลย เท้า4ก็จริงนะครับแต่ว่าสามารถยิงแบบลูกที่แบบเหนือความคาดหมายได้อยู่นะครับส่วนอองลีเนี่ยจะเป็นตัวที่ยิงไกลเนี่ย ค่าพลังเนี่ยยิงไกลเนี่ยดูเหมือนจะแบบไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าไปในเกมเนี่ยมันก็ จะ ยิงดีนะครับผมเพราะว่ามันมีพลังแฝงเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะเรื่องพลังแฝงนะครับ การส่งลูกก็เป็นปกติครับกองหน้าก็ส่งไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับแต่ก็แค่พอส่งได้ครับ ส่วนการเลี้ยงบอลนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นจุดเด่นของอองลีครับอองลีเนี่ยเป็นคนที่รูปร่างใหญ่นะแต่ลักษณะเนี่ย ผิวมากนะครับคือการพลิกตัวการอะไรเนี่ยในคลิปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแบบโอ้โหคล่องจริงๆครับ แล้วก็ยังมีความแข็งแกร่งด้วยนะครับผมสภาพร่างก็มาดูกันที่สภาพร่างกายครับอย่างที่พูดไปครับมีความแข็งแรงครับถึง120เลยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็โหม่งพอได้นะใช้คำว่าพอได้นะครับเพราะว่าไม่ได้โหม่งดีอะไรขนาดนั้นนะครับตัวนี้ลักษณะเด่นก็จะเป็นเรื่องของ ลูกยิงแบบ แรงๆนะครับลูกไซก้อยลูกเต็มข้ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ลูกปั่นอะไรอย่างนี้นะครับตัวนี้จะทำได้ดีนะครับ มาดูที่พลังแฝงครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าอองลีเนี่ยค่าพลังเนี่ยยิงไกลดูเหมือนจะไม่ดีนะครับแต่ก็แลกมาด้วยกับการที่เขาให้ค่าพลังแฝงคือยิงประตูจากที่ไกลมานะครับทำให้ตัวนี้เนี่ยยิงหน้ากรอบแบบไม่มีปัญหาเลยครับแถมยังมีพลังแฝงยิงปั่นแล้วก็ยิงไซก้อยมาด้วยครับผม ต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหาสำหรับตัวนี้ครับ เดี๋ยวพูดแล้วไม่เห็นภาพครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าครับผม ลุย เอาละครับผมนี่ก็เป็น ranking นะครับ เราก็มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ rank top ของเซิร์ฟแล้วนะครับ rank ถึงจะน้อยแต่ก็ 100% นะครับ ก็มาดูกันเลยครับผมวันนี้ก็มากับแผน 4231Y นะครับ ก็อองลีเด่นๆเลยครับ หน้าเป้านะครับ ก็มาดูลักษณะในเกมนะครับ ลายยืนของอองลีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสังเกตดูนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันมีข้อดีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ผู้ศัตรูก็ขึ้นบอลมาปกตินะครับ ก็เล่นเกมรับไปครับ อองลีก็จะยืนห้อยหน้าอยู่นะครับ สังเกตได้ว่าอองลีก็จะไม่ค่อยได้ลงมาช่วยเกมรับเท่าไหร่นะครับ ก็มีข้อดีครับ ก็คือเวลาเราสวนเนี่ยเราจะสามารถสวนได้เลยนะครับ แต่ก็ข้อเสียก็อาจจะเกมรับไม่ได้แน่นมากครับเนี่ยครับเวลาเราสวนก็จะสวนได้แบบนี้เลยครับ มาแล้วครับนี่ครับมาแล้วครับความเร็วครับอองลีครับติดมอไซค์มาแล้วครับ จังหวะนี้ยิงโอ้โหยิงไม่ดีเองนะครับ อันนี้เป็นที่ผมนะครับ ไม่ได้เป็นที่อองลีนะครับ แล้วก็จังหวะนี้มาครับโยนครับ จี้มาครับนี่ครับอองลีก็ยังยืนได้ดีนะครับลูกนี้ก็โอ้โหเกือบได้ครับ แต่กองหลังเขามาซ้อนทันครับ ผมว่ามันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ที่กองหน้าเนี่ยไม่ได้ลงมาช่วยเกมรับนะครับ ก็ทำให้ มันสามารถสวนได้เลยนะครับ คิดดูนะครับ ถ้าเราเอากองหน้าเนี่ยลงมาเล่นเกมรับเนี่ยมันก็จะสวนไม่ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เห็นสังเกตได้ว่าอองลีจะลงมาแค่ประมาณวงกลมฝั่งเราอะครับ เนี่ยจะไม่ยืนไกลกว่านี้นะครับ เนี่ยสังเกตดูนะครับ เห็นไหมยืนอยู่โซนนั้นเลยครับ ก็จะไม่ลงมาครับ แล้วก็จังหวะนี้ครับ เราสวนมานะครับ มาดูเพสวนกันบ้างนะครับ มาแล้วครับ อองลีโยกหลอกมาจังหวะนี้โอ้โหดูความเร็วครับ แล้วก็หลุดมาซ้ำสองแบบนี้ก็ไม่มีพลาดครับผมอองลีจัดให้ครับผม เห็นไหมครับ ก็มีความเร็วครับ แล้วก็มีความคล่องตัวนะครับ เหมือนที่ผมบอกไป แล้วก็เป็นกองหน้าที่ไม่ลงมาต่ำนะครับทำให้จุดเด่นเนี่ยในเกมสวนเนี่ยโอ้โหค่อนข้างครบเครื่องเลยครับ เพราะว่ามีทั้งความเร็วความพลิ้วนะครับ ดูครับจังหวะนี้มาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับโอ้โหดูการใช้ความเร็วครับ หลุดมาจังหวะนี้แล้วก็ยิงซัดโอ้โหแต่ดอนนารูม่าครับ ยังเซฟไม่ได้นะครับ ดอนนารูม่าของเขานี่ก็เป็นดอนนารูม่า108นะครับ ก็ไม่แปลกนะครับที่จะเหนียวนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับ เริ่มที่ครึ่งหลังครับผม อองลีครับก็วิ่งจังหวะนี้ก็กดให้อองลีวิ่งทำทางไปครับ แล้วก็ส่งไปเรื่อยๆครับ ต่อบอลไปเรื่อยๆครับ เอามีกระตุกเล็กน้อยครับ โอ้โหเสียบอลไปเลยครับ กระตุกเล็กน้อย การยิงการอะไรเนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างคมนะครับ ก็ผมก็ ลองยิงเท้า4ก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่ก็ อาจจะยิงได้ไม่แรงเท่าเท้า5นะครับ แต่ผมว่าทิศทางเนี่ยก็ยังได้อยู่นะครับ ถ้าผู้รักษาประตูเขาแบบไม่ได้เหนียวจริงๆเนี่ย ผมว่า ก็กินอองลีลงยากอยู่ครับ ก็เดี๋ยวจะมีไฮไลท์กันให้ดูนะครับท้ายคลิป ก็จังหวะนี้ก็มาดู gameplay กันบ้างครับ จังหวะนี้ครับซอนก็วิ่งขึ้นมาครับซอนเขาก็วิ่งทำทางขึ้นมานะแล้วเขาก็เปิดโหม่งมา ต้องบอกเลยว่าโหม่ง meta นี้นี่คือแบบว่ากำลังมาเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็อย่ามาดูกันต่อครับ มาดู gameplay กันต่อครับอองลีครับมาอีกแล้วครับ โอ้โหจะหลวดทางเรียบอองลีวิ่งหลุดมาแล้วก็ปั่นไม่มีปัญหาครับผม2เมล็ดไปเลยครับ ก็สังเกตได้เลยนะครับว่าอองลีเนี่ยสามารถเล่นได้ถึง 70% เลยนะครับผมเฮ้ย 70 นาทีนะครับ ก็ ทำให้เขาเนี่ยสามารถเป็นนักเตะที่ยืนระยะได้ค่อนข้างนานเลยนะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ย ก็ควรหาตัวนักเตะเนี่ยเปลี่ยนด้วยนะครับ ประมาณช่วง 70 นาทีนิดๆนะครับ แต่ถามว่าเล่นถึง 90 นาทีได้ไหมก็เล่นได้ครับ แต่ก็ จะทำให้นักเตะเนี่ยมันยิงไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นทุกตัวอยู่แล้วครับ ก็ทางให้ดีนะครับ ก็หาตัวเปลี่ยนไว้นะครับ เนี่ยสังเกตว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ ก็ยังเล่นได้นะครับ เนี่ย ยังพิ้วยังอะไรได้อยู่นะครับ แต่ก็มันก็ยิงไม่ดีอะครับเนี่ยครับ ยิงติดบล็อกติดอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับอองลีในวันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์ท้ายคลิปกันเลยครับว่า มีลูกยิงสวยๆมาจากอองลีแบบไหนบ้างครับผม เราก็ไปลุยกันเลยครับ
About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night. I just wanna have a good night. Hold up. If you don't know, now you know. If you broke, then you gotta let him go.
Put your hands up, feel the beat of DJ Junel Sagano Remix.
You can have anybody, any money, mo. 'Cause when you a boss, you could do what you want.
Shake, shake my show, show my thong, thong, do, do my thing, thing.